จำเอาไว้นะบังคับมันไว้ใจเราเรื่องความอยากมันไม่มีบกพร่องแหละเรื่องในหัวใจเรานะมันอยากทุกอย่างทุกอย่างเอาธรรมเข้าไปจับอะไรพอดีไม่พอดีให้เอาธรรมจับอยากก็ไม่เอาถ้าธรรมไม่พาเพราะธรรมนี้เมื่อเราปฏิบัติตามท่านแล้วเราจะมีความสงบเย็นใจไม่สร้าง เสี้ยนสร้างน้ำสร้าง <coughs> ฟืนสร้างไฟ เพราะความฟุ้งเฟ้อจนขนาดติดคุกมาเผาหัวใจเรานี่แหละธรรมท่านลากเราออกจากกองทุกข์แต่เราอยากบืนเข้าสู่กองทุกข์ด้วยความฟุ้งเฟ้อเหิมกิเลสนั่นแหละพาไป อะไรไม่พอนะกิเลสไม่มีคำว่าพอ ดิ้นดีดกันตลอดเวลานี่ฟังที่เมืองไทยเราเนี่ยป่าช้าอะไรอยู่นี่หมดเวลานี้นะ <coughs> ป่าช้าเหล็กป่าช้า อะไรเต็มอยู่นี่นะมองไปที่ไหนท่านทั้งหลายเห็นไหมนี่เขากำลังจะมาตั้งโรงงานมากๆในเมืองไทยของเรานี่ในขณะเดียวกันคนเขามาตั้งนี่เหมือนว่าเขา <coughs> จะมาสร้างโรงบ้าฟุ้งเฟ้อเหิมให้เมืองไทยเราเป็นบ้ากันทั้งประเทศนะนะ อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีโรงงานเขาผลิตออกมาแล้วเพื่อขายเพื่อขายไอ้เราผู้ซื้อก็หามาดิ้นล้มดิ้นตายหามานี่ละตรงนี้ละอันหนึ่งนะไปที่ไหนมีแต่ป่าช้าของเหล่านี้แหละ ของเมืองนอกเมืองนายิ่งชอบด้วยเมืองไทยเรา <coughs> ถ้าเป็นของเมืองนอกเมืองนาโว้ยชอบ ปู่ย่าตายายท่านไม่เห็นชอบแต่ลูกหลานนี่ทำไมมันเก่งกว่าปู่ย่าตายายลูกที่เก่งกว่าครูมักจมนะให้พากันระวัง <coughs> เวลานี้เป็นแล้วนะ เพราะความมุ่งเฟ้อเหิมนี่เขาจะมาตั้งโรงงานมากๆโรงงานนี่ก็เพื่อมาเอาเงินเรานั่นแหละนี่เมื่อเห็นโรงงานมา กระเป๋าเงินเราเปิดอ้าไว้แล้วนะ โรงงานยังไม่เสร็จที่รีบเสร็จกระเป๋าเงินกำลังมันจะออกเวลานี้มันกำลังเป็นบ้าบ้าสดๆร้อนบ้าจับบ้าจ่ายนี่กำลังจะเป็นนะเมืองไทยแล้วอันนี้เร็วมากทีเดียว อืมเรื่องอย่างนี้เร็วมากเมืองไทยเราไม่ค่อยจะยินดีในสมบัติของตนในเนื้อหนังของตนถ้าเป็นของคนอื่นแล้วรู้สึกว่าดีไปหมดดีไปหมดจนอยากจะถามว่าเมียไม่ใช่เมียแล้วหรือเวลานี้ลูกไม่ใช่ลูกของเราแล้วหรือเป็นเห็นคนอื่นดีกว่าลูกของเราลูกคนอื่นดีกว่าลูกของเราเมียคนอื่นผัวคนอื่นดีกว่าเมียกว่าผัวของเราทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นของคนอื่นดีกว่าของเราหมดทางนั้นเราก็หมอบกราบเขาแล้วสิ เราอยู่เป็นอิสระได้อย่างไรไม่สงวนเนื้อหนังของตนไม่เป็นตนเป็นตัวเพื่อความเป็นปึกแผ่นมั่นคงแก่ชาติไทยของเราเราจะเอาอะไรไปเป็นหลักเกณฑ์ต่อชาติไทยของเราว่าใครก็มีแต่ล้มเหลวเหลวเห็นสิ่งภายนอกเป็นบ้าเขาตดพูดอย่างนั้นไว้เนี่ยตดเมืองนอกนี่หอมนะเนี่ยพากันไปดมกันหมดทั้งประเทศนี่ถ้าว่าตดเขาหอม มันเป็นอย่างนั้นนะเวลานี้เมืองไทยเรามันลืมเนื้อลืมตัวถึงขนาดนั้นให้รู้ไหมนี่ทำเตือนท่านทั้งหลายเตือนให้พาล่มพาจมหรือเตือนให้เป็นยังไงพิจารณาสิ สิ่งที่พาล่มพาจมก็คือกิเลสมันพาเป็นอยู่แล้วเขาเรียกว่ากระตุกมันหรือล้างมันไว้ไม่งั้นมันจะเลยเถิดพาคนตกนรกทั้งเป็นทั้งทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีสมบูรณ์อยู่เต็มบ้านเต็มเมืองแต่มันเป็นแต่เรื่องของเขาที่ไปหาซื้อมาด้วยความเพลิดเพลินของตัวเองและมาสังหารตัวของเราเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวจึงกระตุกให้รู้เนื้อรู้ตัวเสียบ้างนะ ไม่งั้นจะลืมเลยเถิดเลยเถิดแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละธรรมท่านสอนอย่างนี้ให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะอย่าให้เลยเถิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ดีเลยถ้าคำว่าเลยเถิดแล้วถ้าเป็นรถวิ่งตามถนนเลยเถิดก็ลงข้างทางแล้วตกเหวตกบ่อตายเรียกว่ารถตายรถตายฟื้นขึ้นมาได้เข้าในอู่ซ่อมแล้วกลับมาขับขี่ได้คนตายอยู่ในรถในคลองที่รถพา ลงเหวลงบ่อนั้นไม่มีคำว่าฟื้นตายเรื่อยไป พระไปกุศลาหรือไม่กุศลาไม่ทราบแต่เรื่องตายได้ตายเร็วที่สุดไม่ฟื้นรถมันฟื้นได้นะ นี่แหละความไม่รู้จักประมาณ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ทางคดทางเคี้ยวทางตรง หรือทางสี่แยกห้าแยกทางที่ชุมนุมชนควรจะปฏิบัติตนต่อการขับรถอย่างไรบ้าง สำหรับคนขับรถต้องเป็นผู้ระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้เป็นความเสียหายอะไรเป็นความราบรื่นดีงามถ้าเป็นความเสียหายเหยียบเบรกทันทีอย่าให้มัน มันไปถ้าเป็นความราบรื่นดีงามเหยียบคันเร่งเข้าใส่พวงมาลัยหมุนไปเพื่อผลประโยชน์แก่ตนเองอันใดที่จะเป็นความเสียหายหมุนพวงมาลัยกลับนี่เรียกว่ากลับเนื้อกลับตัวของเราอย่างนั้นด้วยพวงมาลัยคือสติปัญญาหมุนติ้ว กำกับเครื่องอยู่ในนั้นนะพากันจำเอาทุกผู้ทุกคน วันนี้เราก็ได้ มาบำเพ็ญกองการกุศลผลประโยชน์ที่มามากน้อยนี้เรามาเพื่อชาติไทยของเราคำว่าชาติไทยของเรานั้นเป็นวัตถุ ส่วนบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายบริจาคมากน้อยนั้นเต็มอยู่ในหัวใจของทุกคนไม่จำเป็นต้องมีที่แจ้งที่ลับบุญเป็นบุญกุศลเป็นกุศลต่อชาติไทยของเราทั้งนั้นเนี่ย วันนี้หลวงตาก็ขออนุโมทนาและขอบคุณกับท่านทั้งหลายเป็นอย่าง